สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสิบแปด การดูดวงนี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกให้การล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักปาสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆนั้นสามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้ดูว่าในสัปดาห์เนี้ยไพ่เขาอยากบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวมาสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งเป็นพระอาทิตย์ พระพระตรีพระเกศค่ะ ใบที่สองเป็นพระราหูกับพระเกศ ใบที่สามเป็นพระอาทิตย์กับพระอังคารอ่ะ ตามหน้าไพ่กันนะคะ ในเรื่องของการงานก่อนการงานนะคิดว่าเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณคุณอาจจะมีการไปต้องไปอบรมสัมมนานะ หรือไปดูโครงการต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือจะมีการเดินทางติดต่อสื่อสารในต่างถิ่นต่างแดนเอง แม้กระทั่งบางที จะเป็นเรื่องของการ ก็เรียกว่า สัญญา มีการทำเซ็นสัญญาอะไรขึ้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นความเครียดวิตกการงานในเรื่องของการงานเองอะหรือบางคนก็จะเป็นการไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการงานนะ หรือต้องระมัดระวังนิดนึงว่าบางทีเราอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะอืม อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้ใหญ่ หรือบางคนเนี่ยนะคิดว่าการงานคุณอาจต้องการปรับเปลี่ยน มีการแก้ไขเกิดขึ้นไหมของแต่ละคนนะคะว่าจะเปลี่ยนกันยังไงบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับหรือเปล่านะคะของแต่ละคนเนาะบางคนก็อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานพวกสื่อออนไลน์เองหรืองานที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ สิ่งลี้ลับก็ได้ค่ะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แต่ทีนี้คือบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าแต่ละคนการงานคุณจะเกี่ยวข้องในรูปแบบไหนนะอ่ะ ทีนี้เรื่องของการเงินมั่งการเงินนะพูดเลยว่าคุณจะได้จากความรู้ความสามารถคุณเองได้จากหน้าที่การงานของคุณได้จากการที่คุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะหรือได้จาก การ ค้าขายออนไลน์เห็นไหมอ่ะหรือได้จากต่างถิ่นต่างแดนในกรณีต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยเราต้องดูว่าเรามีญาติพี่น้องไหมอ่า เอ่อแล้วก็ มี ธุรกิจไหมคะ ทำสื่อออนไลน์ไหมของแต่ละคนนะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น การใช้จ่ายในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอ่า แล้วก็ในเรื่องการไปอบรมพัฒนาหลักสูตรต่างๆก็ได้ค่ะหรือในการไปเช่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆเห็นไหมมันก็มีบริบทของแต่ละคนอีกว่าจะไปจ่ายกันในเรื่องอะไรนะ ทีนี้เรื่องความรักบ้างน่าคิดว่าความรักนะอืมต้องบอกว่าบางคู่นะคะอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลกันเกิดขึ้นเกิดขึ้นในเรื่องของอะไรเนี่ยก็ต้องดูนะ ว่า แต่ละคนมีเรื่องราวอะไรบริบทของแต่ละคนนะหรือบางคู่เนี่ยอาจจะมีการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในเรื่องของอะไรล่ะอันนี้ถือว่าดีนะเป็นการเสริมดวงทั้งคู่เลยให้มีความเจริญก้าวหน้าในทุกเรื่องค่ะหรือบางคนเนี่ย อาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ใครที่อีกฝ่ายใจร้อนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องใจเย็นลงนะหรือเอ่อคนโสดเองคุณอาจจะมีได้เจอคนที่เอ่อเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ค่ะหรือเจอเอ่อ เรียกว่าพ่อม่ายพ่อม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะกรณีแบบนี้พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคุณดูดีๆนะว่าเขาเลิกคนเก่าของเขาหรือยังนะหรือบางคนก็อาจจะเจอคู่กัดก็ได้อ่ะบางคนอาจจะเจอมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ หรือบางคนก็เจอเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนอ่าเป็นนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นต่างๆก็ได้เป็นคนในเครื่องแบบเองก็ได้เหมือนกันหรือเป็นพวกครูบาอาจารย์ก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะ ทีนี้เรื่องสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของเอ่อความดันสายตาเบาหวานเลือดหัวใจ ในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเองอ่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆใบหน้าศีรษะไมเกรน ออฟฟิศซินโดรมต่างๆรวมถึงโรคโรคภูมิแพ้อ่าโรคลมทุกชนิด สะโพกต้นขาเท้า สัปดาห์นี้หน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ